สวัสดีครับ ผม Tle Fantasy นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Spintires กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน โอเคนะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการเล่น จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่จบเกมนะครับ ก็คือจบแผนที่อันที่ผมเล่นไปนะครับ ก็คือแผนที่นี้นะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่นในแผนที่ที่เรียกว่า island นะครับ ก็คือแผนที่เกาะนั่นแหละทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นในแผนที่เกาะกันแล้วกันนะครับ โอเค จาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการทำภารกิจจนสำเร็จทุกภารกิจแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาเล่นในแผนที่เกาะนะครับ ซึ่งดูจากทางแล้วมันไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอดูรถคร่าวๆก่อนนะครับว่าเราต้องใช้คันไหนบ้างนะ รถคันแดงใช้ได้ครับทุกคน ผมดูแล้วน่าจะต้อง มีขี้โคลนอีกแน่เลย แล้วมันน่าจะไม่มีทางที่แบบดีๆอีกแน่เลยนะ น่าจะใช่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ ดูว่ามันจะ ยากลำบากกว่าแผนที่ที่แล้วหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ โอเคไป โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาที่แผนที่เกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแผนที่ก่อนนะ ว่ามันต้องไปตรงไหนบ้างนะครับโหย ก็ค่อนข้างที่จะ งงเลยครับทุกคน อันนี้คืออะไรอะ Box Post is open คือเราต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนเหรอ อันนี้ยังไงครับ โอ้โห ผมว่าน่าจะ ยากกว่าแผนที่ที่แล้วนะครับทุกคน โอเค ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจต่างๆ เนี่ย เราก็ต้องสำรวจก่อนครับทุกคน เราต้องใช้คันเล็กนี่นะครับ ไปสำรวจนะ นี่เข็นไปเลยครับ เอาไปทุกอย่างนะ เพราะว่ายังไงเราน่าจะได้ใช้อยู่แล้วนะครับ มาสตาร์ทรถ โอเค มาเดี๋ยวเราจะไปสำรวจเขาเรียกว่ารถกันก่อนเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็จะมีอยู่คันหนึ่งครับ เป็น K700 นะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นรถอะไรนะครับ โอเคไป น้ำมันก็เต็มถังนะครับ โอเค ขี้โคลนอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ก็สาเหตุที่ผมกลับมาเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งผมไม่มีเกมจะเล่นจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา จะลองไปดูฝั่งนี้นะครับ อุ้ยข้างหน้ามีหมู่บ้านครับทุกคน โอ้โห สงสัยจะไปยากนะครับ แค่มาแค่นี้ผมก็ติดแล้วฮะทุกคน ต้องเลาะขอบไปครับไม่งั้นเดี๋ยวเราติดนะ นี่เราจะใช้คันนี้สำรวจกันก่อนนะครับซึ่ง เราจะยังไม่ขนไม้หรือว่าปลดล็อกกาลาดนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าแผนที่เนี้ยมันมีอะไรให้เราสำรวจบ้างเราต้องสำรวจให้ครบนะครับ โอ้ยติดอีกแล้ว โอเคดึงก่อนละกัน ทางเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นขี้โคลนหมดเลยนะครับทุกคน มันอาจจะไม่มีทางปูนหรือว่าทางเหยียบมันตอยก็ได้นะ ข้างหน้าเป็นที่ส่งไม้ครับ อันที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะมีที่ส่งไม้กี่ที่เนี่ยหนึ่งที่ แล้วก็กระลาดอีกหนึ่งที่ สองที่ครับแล้วตรงนี้จะเป็นที่ขนไม้ครับตรงนี้ด้วยนะ โอ้โห ผมว่าน่าจะยากแล้วงานเนี้ยโอเคเฮ้ยแล้วปั๊มน้ำมันล่ะ Fuel Station อยู่ไหนอะ โอเคอยู่ตรงนี้ครับก็เราต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะ เราจะ ไม่พลาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงที่มันปิดกั้นแล้วกัน ว่ามันคืออะไรนะครับ เฮ้ยข้างหน้าเป็นรถคีบไม้ป่ะทุกคน เดี๋ยวผมขอไปดูใกล้ๆก่อนนะครับว่ามันคือรถอะไร เหมือนจะเป็นรถคีบไม้นะทุกคน ไม่ก็เป็นรถขนไม้นะ ไหน อ๋อเป็นรถคีบไม้ครับทุกคนโอเคอันนี้เอาไว้ลากรถได้นะ เผื่อรถเราติดเฮ้ย ทางดีครับทุกคน ทางยังดีครับโอ้โห นี่แหละที่ผมต้องการครับ นี่นะครับก็จะเป็น อ๋อ ก็คือ เมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันเหมือนว่าจะให้เป็น เขาเรียกว่าทางที่จะไป เขาเรียกว่าทางที่จะไปขนไม้ครับทุกคนให้เอารถบรรทุกมาขนไม้นะโอเคผมน่าจะอ่านไม่ทันนะภาษาอังกฤษเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะมันมีรถให้สำรวจแค่นี้เหรอ มันก็มีแค่นี้แหละครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมไปอันนี้ก่อนแล้วกัน ผมไปขี่สำรวจทางก่อนแล้วกันเอาติดติดติดโอเคเดี๋ยวเราขอลองไปดูก่อนนะครับว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะ ข้างหน้านี้ เดี๋ยวแผนที่เราค่อยมาเปิดที่หลังนะครับ โอ้โหโอ้โห ทาง มาถึงก็เละเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูสักแป๊บหนึ่ง นี่เป็น Fuel Station แล้วทางนี้เราจะไปยังไงอะ มันมีทางมาทางนี้เราก็ต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนครับ ก็น่าจะไปได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวผมขอกลับไปก่อนนะครับ ซึ่งเราจะยังไม่เตรียมพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมขอไป ดูข้างหลังก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าเราจะเปิดแผนที่เลยเนี่ย เราต้องไปเปิดไล่มาตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ โอ้ยรถแรง เบรก โอเค เราต้องไปเปิดมาตั้งแต่อันแรกๆเลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาวิ่งไปกลับนะครับ โอ้โห โอ้ย รถแรง รถแรง โอ้ มันเสียดายมากเลยทุกคนที่มันมีถนนแค่ตรงในเมืองนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะไปเปิดตรงนี้ก่อนละกัน นี่ โอเค ฮึบ ขับรถก่อน ขับรถก่อน อุ้ย เจ็บไปแล้วหนึ่ง รถก็แรงเกินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจกันข้างหน้าก่อนครับ เอาเป็นว่าผมเปิดแผนที่เลยละกัน แต่ผมจะอาจจะยังเปิดไม่หมดนะครับทุกคน เพราะว่า มันอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ซึ่งมันอยู่ไม่ติดกันนะครับ แล้วทางอ่ะ โอ้โห ทางก็คือแบบ <laughs> มีแต่น้ำทุกคน โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย โอเค ไม่ไหวก็ต้องไหวครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าตรงนี้จะไปได้หรือเปล่านะทุกคน ถ้าไปได้ผมก็ไปนะ ไปไม่ได้ผมก็จะ เอาไม้อะ เอารถขนไม้อะทุกคนมาเข็นเลยนะครับ เอ้ย เอารถขน ของอะไปปลดล็อกกาลาด แล้วผมจะเอารถไปเปิดแผนที่เลยแล้วกัน ถ้ารถคันนี้มันไปไม่ได้นะครับ โอเค ดึงถึงอยู่นะครับ ไป เราคันนี้สำรวจไปก่อนนะครับ ซึ่ง เราจะยังไม่ปลดล็อกกาลาดหรือว่ายังไม่ขนไม้นะครับ เราต้องสำรวจก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปปลดล็อก อันแรกก่อนครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เฮ้ย ตรงนี้เป็นคลอง สุดยอดฮะ เหมือนจะเป็นภูเขาหินสูงมากเลยทุกคน ดูมีแต่หินทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกาะที่แบบ สุดยอดมากเลย แล้วเราก็ต้องเลี้ยวไปทางนี้นะครับ โอเค เลี้ยวไปได้ไหมเนี่ย โอ้โหทาง น่าจะทางไปดีอยู่ครับทุกคน ทางดีอยู่ครับ ไปได้ครับ ไปได้ อุ้ยอุ้ยตรงนี้ต้องเบาครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะรถพังได้นะ โอ้โห หินเยอะมากทุกคน โอเค เราปลดล็อกได้อันนึงแล้ว เรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะไปอันไหนต่อดี อันนี้ผมว่าผมจะเปิดที่หลังแล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยวตอนส่งไม้เนี่ยผมอาจจะมาส่งตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วเราก็จะมาเปิดแผนที่กันนะ แล้วเราก็จะค่อยกลับมาส่งไอ้ตรงนี้ทีหลังนะครับ เพราะว่าเราจะส่งจากไกลๆมาก่อนแล้วค่อยมาใกล้นะครับทุกคน เพราะมันจะได้ง่ายๆนะ ผมไม่อยากจะวิ่งไกลนะครับ เอ้ย ผมไม่อยากจะ ยังไงอะ ให้มันลำบากกว่านี้ มันก็เท่าๆกันแหละทุกคน <laughs> เปิดอันไหนก่อนมันก็เท่ากันหมดนะครับ แต่ผมขอเปิดไอ้ที่มันสีดำก่อนละกัน โอเค เดี๋ยวผมขอดูทางก่อนนะ อันนี้ก็ต้องวิ่งมาทางนี้ครับ แล้วก็วิ่งมาทางนี้นะ ไป เรา เอ้ย ทางนี้ถูกทางไหมเนี่ย ไม่ถูกครับ ไม่ถูก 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 อ๋อ ผมไปทางนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าทางนี้มันน่าจะสะดวกสบายกว่านะครับ ไป let's go เฮ้ย โหย น้ำลึกไหมเนี่ย โหย แล้วน้ำแรงด้วยทุกคน อันนี้ผมต้องซิ่งละ ฮึบ โอ้โหย ซิ่ง ซิ่งไปเลย เป็นไง ลุยได้ครับทุกคน ชิวๆ เอ้ย ผมไปกดโดนมุมกล้องอะไรไปเนี่ย นี่หรือเปล่า นี่ไง ผมไปกดโดนมุมกล้องครับทุกคน โอเค ผมขอปรับใหม่ก่อน โอเค ได้ละ ตรงนี้เป็นเหมือนค่ายอะไรสักอย่างนะครับทุกคน ผมขอดูหน่อยนะ อันนี้เป็นค่ายอะไรเอ่ย เราต้องดูทางด้วยครับ โอเค เราเลี้ยวข้างหน้านะครับ เพื่อที่จะไปปลดล็อกแผนที่นะครับ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นค่ายส่งไม้หรือเปล่า ค่ายตัดไม้พวกอะไรอย่างนี้ น่าจะใช่นะครับทุกคน เฮ้ย เอ้ย มีรถครับ มีรถ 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 เฮ้ย มีรถ โอ้โห เป็นรถขนไม้พอดีเลยทุกคน เราไม่ต้องเตรียมพร้อมอะไรนะ นี่ ดีนะ ตาผมเหลือกไปเห็น โอเค เราไปกันต่อ ตรงนี้เป็นที่ขนไม้แล้วเราก็ต้องเลี้ยวไปทางนี้ โอเคพอดีเลยฮะ เราก็ต้องเลี้ยวไปทางนี้นะครับ ผมว่าแผนที่นี้น่าจะไวอยู่นะ ทางมันไม่ค่อยเป็นขี้โคลนสักเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นก็แค่บางช่วงบางตอนนะครับ พูดถึงขี้โคลนมันก็ติดเลยนะ <laughs> โอเคเราดึงก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวชนตอไม้นะ ฮึบโอเค ไปได้แล้วฮะ น่าจะอีกไกลเลยนะครับซึ่งดูจากทางแล้วเนี่ยมันน่าจะมีแต่น้ำเยอะมากนะครับ เพราะว่าผมเห็นมีแต่คลองทั้งนั้นเลยนะเป็น ลำธารเล็กๆนะครับ ซึ่งดีแล้วนะครับที่มันไม่เป็นลำธารใหญ่นะครับถ้ามันเป็นลำธารใหญ่เนี่ยคือแบบโอ้โหผมบอกเลยโคตรจะเหนื่อยแน่ เพราะว่าถ้าเราเจอลำธารใหญ่เนี่ยเราต้องใช้รถใหญ่ข้ามครับแล้วถ้ารถมันติดขึ้นมาผมก็ ทำอะไรไม่ได้หรอกฮะ ก็ปล่อยครับ <laughs> โอเค เราต้องไปทางนี้ครับ ทางไหนวะเนี่ย โอ้โห อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วทุกคนว่าผมต้องไปทางไหนนะ ผมขอดูตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะเหมือนว่าต้องเลี้ยวข้างหน้านี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันให้ไปตรงน้ำเลยหรือเปล่า ถ้ามันให้ผมไปปลดล็อกตรงน้ำเลยเนี่ยมันอาจจะ ไปยากนะครับเราถ้าไปไม่ได้เราก็จะไม่ไปนะ ดูเหมือนฝั่งนู้นจะเป็นน้ำครับทุกคน โอเค ไปติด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 ละติดละ เฮ้ยอย่าเพิ่งมาติดตรงนี้ โอเคดึงก่อนดึงก่อน โอ้โหทางนี้ผมไม่น่ามาเลย มันมีแต่ขี้โคลนแล้วก็เป็นมอสูงด้วยนะดูดิ รถคันเล็กไม่น่าจะขึ้นไหวนะครับ โอเคผมต้องดึงค่อยๆดึงช่วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เครื่องธรรมดาเนี่ยมัน ขึ้นไม่ไหวหรอกครับ ยังไงก็ติดครับทุกคนดู หรือเปล่าวะติดไหม โอ้ไม่ติดครับ <laughs> ยังขึ้นได้อีกอะสุดยอดฮะ โอเคพูดถึงขึ้นได้ขึ้นไม่ได้แล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะ มันอยู่ข้างๆเราเลยครับ ผมต้องเลี้ยวไปทางนี้ทุกคนเอ้ยอุ๊บ เอ้ยยังได้อยู่ครับ <laughs> ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเคไปกันต่อครับ <laughs> เกือบแล้วผมเกือบจะ ไม่ได้ไปต่อแล้วนะครับ เมื่อกี้เกือบปิดคลิปไปแล้วฮะ <laughs> โอเคเราไปกันต่อนะครับซึ่งดีนะครับรถที่มันยังสตาร์ทติดได้นะครับ เพราะว่าเราใช้ไดเกียวนะครับแฮ่ <laughs> เครื่องเสียสตาร์ทติดง่าย เอ้ยทุยไม่ใช่ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย <laughs> เมื่อเครื่องเสียอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลองดูไปทางข้างหน้านะครับ ว่าจะไปได้หรือเปล่านะ ปึ๊บน่าจะไหวอยู่นะครับ ซึ่งมันทางไม่ค่อนข้างเละไม่เท่าไหร่นะ เราต้องเลี้ยวลงข้างหน้านี้เหรอ ใช่ไหม มาเราลัดป่าไปเลยครับทุกคน เพราะว่ารถเราค่อนข้างที่จะเล็กนะครับแล้วก็มันจะไปง่ายนะ โอเคไปกันเลย ดึงสักนิดนึงครับ โอเคเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนนะ แล้วอาจจะวิ่งตรงไปที่ Fuel Station เลยนะครับทุกคน อย่าบอกนะให้ผมไปปลดล็อกกลางน้ำ โอ้ my god ชนรถเอ้ยไม่ใช่ชนต้นไม้ ดีนะครับที่ผมเอากล่องซ่อมมา โอเคยัง เฮ้ย เรียบร้อยฮะ ไปกันต่อดีนะครับที่พกกล่องซ่อมมาไม่งั้นนี่ผม ผมมาผิดทางเหรอ เอ้ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ ขอเลี้ยวดูก่อนนะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ข้างหลังนี้เหรอ อ้าว นู่นไงโอ้โหเกือบขี่เลยแล้ว อุ้ยชน ตอนนี้ก็ความเสียหาย42แล้วนะครับทุกคน เมื่อกี้เต็ม 300% เลยนะครับดีนะที่เราพกกล่องซ่อมมานะถ้าเราไม่ซ่อมนี่ก็คือ ไปต่อไม่ได้ครับ <laughs> โอเคเราปลดล็อกได้2แล้ว เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันเลยนะครับแล้วเราก็จะไปเติมน้ำมันกันด้วยนะ นี่โอเคเดี๋ยวเรา mark ไว้ก่อนนะครับ ผมขอกลับรถสักแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยติดอีกแล้ว ชึบ ไหวไหม ต้องไหวเซ่ รถคันแรงเอ้ยรถคันเล็กมันแรง พูดผิดทุกทีเลยนะครับ ลิ้นมันพันไปหน่อยนะ โอเคซิ่งไปกันเลยครับทุกคน ทางมันค่อนข้างที่จะ วิ่งได้สบายนะครับมันไม่ติดไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค ไป เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้อยู่ดีๆมันเลี้ยวเองครับทุกคน โอเคเราถึงที่ lumber นะครับ ซึ่งเป็นที่ขนไม้นะครับติดไหมติดไหมไม่ติดหรอกเชื่อผม รถมันแรงครับ ไปทางไหนต่อเนี่ย เหมือนว่าต้องเลี้ยวขึ้นบนนะครับโอเคเราก็จะเลี้ยวขึ้นบนนะ เพราะว่าเราต้องขึ้นไปทางใหญ่นะครับทุกคนโอเค ไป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  โอ้ยเสื้อนี้ผมเห็นตั้งแต่ part ไหน part ไหนแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ พวกเสื้อผ้านี่ <laughs> โอเคข้างบนน่าจะเป็นทางดีนะครับ แต่รถเนี่ยผมว่าขึ้นไม่ไหวแน่นอนต้องดึงครับเฮ้ย โอ้ my god อย่าคว่ำ ปึ๊บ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 ดึงวับโอเคเรียบร้อย อะไรอ่ะ เอ้า อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ทุกคนผมเกิดอะไรขึ้น อ๋อผมตกใจ ผมเผลอไปเข้าเกียร์อันนี้ไว้ครับเกียร์ว่าง เฮ้ยขึ้นไม่ไหวครับ ผมต้องดึงละ เมื่อกี้ผมนึกว่ารถพัง ที่แท้มือไปโดนเกียร์ว่างไว้ครับ ฮึบขึ้นไหวไหม โอเค ต่อไปก็จะเป็นทางที่แบบเรียบแล้วนะครับเราก็จะวิ่งแบบฉลุยเลยนะ มา ผมขอซิ่งแบบแรงๆเลยครับแป๊บเดียวถึง <laughs> ไปได้ไหมเนี่ย หวังว่าจะไปได้นะครับ ผมขอขี่ข้างๆแล้วกันผมไม่อยากจะเสี่ยงไปทาง เละนะครับ เพราะมันจะติดนะครับ โอ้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 มันเอียงแล้ว อย่าคว่ำแล้วกัน คว่ำก็คือจบเลยครับ ต้องไปเอารถใหญ่มาแต่ผมไม่ไปแน่นอน เพราะว่ารถคันนี้มัน แรงอยู่แล้ว นี่เราไต่ไปเลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นกระลาดที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ แล้วเราก็จะอ้อมไปก่อนนะโอ้ยโอ้ยทางโคตรแบบ น่ากลัวเลยทุกคน โอเคเราไปได้ไหมเนี่ยหวังว่าจะไปได้นะครับ ซึ่ง ปั๊มก็น่าจะอยู่ใกล้ๆนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชนอะไรเมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทางนี้เลยนะครับซึ่งทางมันน่าจะดีอยู่นะข้างหน้านี้ ไป ซิ่งไปเลยครับ ใส่เกียร์4ไปเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนนะครับทุกคน ซึ่งทางนี้ผมไม่รู้ว่าไปแต่เอ๊ะเดี๋ยว มันเป็นที่ปลดล็อกแหละทุกคน โอเคผมเห็นละ ผมขอเติมน้ำมันก่อน ปึ๊บ เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมลืมเติมให้พ่วง ผมเข็นพ่วงมาผมต้องเติมพ่วงด้วยนะครับแล้วเราก็กลับรถไปเลยนะครับ นี่ ทางนู้นก็จะเป็นที่ปลดล็อก อันสุดท้ายแล้วเอ้ยยัง อันปลดล็อกอันสุดท้ายผมขอไม่ปลดล็อกนะครับซึ่งผมเดี๋ยวผมจะไปขนไม้แล้วก็ค่อยไปปลดล็อกเลยแล้วกันเพราะว่าผมขี้เกียจไปปลดล็อกนะมันไกล <laughs> แล้วทางผมว่ามันน่าจะเป็นขี้โคลนด้วยนะแล้วก็เป็นภูเขาสูงนะครับ ผมดูแล้วนะน่าจะเป็นภูเขาสูงแหละ โอเคก็ ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับการสำรวจนะครับเป็นไงนี่ทางมันก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับแต่ตรงเนี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นภูเขาแน่เลยดูจากทางแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา part หน้าเนี่ยผมขอไปปลดล็อก garage แล้วก็อาจจะวางแผนแล้วก็ขนไม้เลยนะครับซึ่งมันอาจจะจบไวกว่า part ก่อนๆที่เราเล่นมานะครับโอเค อุ้ยตรงนี้เป็นภูเขาเหมือนภูเขาไฟเลยอะแต่มีน้ำนะครับไหลลงมา แล้วก็เป็นเกาะนะครับโอเค สำหรับแผนที่เกาะนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใน part หน้านะครับก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับโอเคสำหรับ part นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใน part หน้าครับ
Ignorance is bliss.